อื้อหือ กัดโดนด้วย โอ้โห ดังดุง สวัสดีครับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่าน พบกันอีกแล้ว วันนี้ก็จะพามาออกหมายนะครับ เริ่มกันที่กบยางเลย ไอช่อนของน้ำหมี น้ำหมีนะ ช่อนอีก ดีดน้ำดีมาก <coughs> เหมาะสำหรับหมายธรรมชาติมาก <coughs> action เล้าๆเนี่ย น้ำหนักดีตีไกลนะครับ นี่ก็ผมก็จะปรับ 3 4 5 6 7 7แก๊ก เข้าพุ่มไม้ไปเลยทีเดียวเชียว อย่าขาดนะลูก ตีเลาะขอบก่อน <coughs> ด้านข้างน้ำจะนิ่งนะครับ ไม่มีอะไรตาม น้ำค่อนข้างขุ่น โอ้ เก้าแก๊กนี่ได้เรื่องเลย โอ้เสียงตีน้ำเป็นฟอง ใบหลิวมาดัดมาให้เลยนะครับ แดดออกแล้ว มาก ปลาสามารถแอบได้ เลาะด้านข้างไปก่อนเผื่อมีตัว ผมก็ล่อไซส์ใหญ่มาแล้ว อยู่ในถุงปุ๋ย โหลงน้ำเบามาก ปลาอะไรกัดวะ น้ำค่อนข้างไหลเอื่อยนะครับ ถ้าเล่นแบบนี้ก็ต้องเล่นแนวเท็กซัสแหละ หรือว่าจะตีแบบยั่วๆเอา ตื้อๆหน่อยนิดนึง เสียบเข้าไปในกลางพุ่มไม้ โดนก็ให้ วิ่งไหมวิ่งไหม แหกัดแล้วก็มุดเลย โอ้โห หาเอ้ย ตัวเล็ก ไม่ก็ มีขย้อนเหยื่อ ทะลุบอดี้เลย เขาเรียกไม้หวังผลนะ การตีแบบหวังผล เราก็จะพลาดโอกาสแบบนี้นะครับ ตีแบบไม้เดียวหวังผลนะ เขย่าคันช่วยหน่อย เรา action หน่อย <coughs> การตีกบยางก็ตีแบบใจเย็นๆก็ได้นะ ไม่ต้องกอเร็ว ก็รอปลา หายเลย ไปไหนวะ ช้อนเข้าไปใต้ต้น ใต้พุ่มไม้นี่ เผื่อบางครั้งมีตัว จะมีตัวตามนี่มันเลยนะ ถ้าอยู่ใต้นี้ก็ตัดทีดิ fishing แม่งเลย โลแม่ง เดี๋ยวค่อนข้างหนักนะครับ แบบปิ้วๆ สคริปต์ได้ไหม โอ้โห ยังเสียว มันจะชนคานปูนเนาะ นะครับได้อยู่นะ พลิบให้เหยื่อพุ่งเนี่ย สคริปต์ได้พอสคริปต์ก็ไม่รู้ ทำระยะได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องเลียวนะ จะมีปีกนะครับปีกซ่อนเบ็ด เปลี่ยนองศาเวลาปลากัดล่ะ กันสวะได้ดีนะครับ ไอ้เหี้ยแม่งกัด กัดตูนด้วย เห็นหรือเปล่าพี่น้องนะ โอ้โห จังดุง เต็ม เต็มข้อ โอ้โห ใหญ่ด้วย โอ้โห โอ้โห ต้องลงไปแล้ว เฮีย กัด มาเลยลูก แม่งมุด มุดอีก ตึงๆไว้นะ ตึงไว้นะ โอ้โห กินอีกนิดนึง กินอีกลูก5 4 3 2 1โอ้โห ไหนอะ โอ้ ใหญ่ ตรงนี้ อุ้ยผมว่าแล้วมันต้องมีตัว โอ้โห นี่ครับโอ้โห ยังใหญ่อะ เต็มคำเลย เต็มปาก โอ้ย ช่อนน้ำหมี ช่อนยางน้ำหมี ครีมก็ไม่ได้เอามา นี่ครับ โอ้ ใหญ่เกิน โอ้สายช็อกหน้า30 ปอนด์30 ปอนด์นี่เส้นเหมือนผ่าศูนย์กลางเหมือน20 ปอนด์เลย ถ้าไม่ได้เอาครีมมาคือ ใช้นิ้วดันลงครับ ใช้นิ้วดันลงหรือใช้ไม้ก็ได้นะครับ โอ้โหทารุณมาก พอมั้งเนี่ย ผมไม่น่าพอหรอก กัดดีขนาดนี้ สาย PE 1.5 ช็อกหน้า30 ปอนด์กบน้ำหมี ในลอก abugarcia โอ้โห ผมบอกเลยได้น้ำยาขนมจีนหม้อใหญ่ หม้อหนึ่งอะ ถ้าบวกกับไอ้ตัวนั้นอะที่เรายังไม่เปิดกล้องอะ หมายป่าหญ้านะครับน้ำล้นๆเนี่ยอย่ามองข้ามนะครับ ใช้กบยางนำไปก่อนนำร่องไปเลย2 แต้มนะครับ จะให้ดูอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะ หัวอยู่ไหนวะ โอ้ ยางใหญ่ เก็บก่อนเดี๋ยวไม่ได้กิน นี่ครับนะ วันนี้ก็ ออกมาได้ประมาณ หลายชั่วโมงดิหลายชั่วโมงอยู่ 2-3 ชั่วโมง ก็ได้ไป2แต้มนะครับ2แต้มใหญ่ ก็ถือว่าโชคดี ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ